สวัสดีท่านที่เกิดชาวราศีกรกฎนะคะ ท่านที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ เอ่อ ท่านจะดูตามลัคนาราศีก็ได้นะคะ ท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ การดูครั้งนี้นะคะ เป็นการดูไพ่แบบโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงกับท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าตรงก็ขอให้เก็บไปเป็นกำลังใจนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ตรงก็คืออย่าได้ไปใส่ใจนะคะ ขอให้ดูเพื่อความบันเทิงกันนะนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่เจ้าชะตานะคะ ได้ The Hangman นะคะ ตอนนี้คือคุณเนี่ยอยู่ในช่วงภาวะที่แบบเหมือนนิ่งอะ นิ่งสงบ คือมีความคิดที่อยากจะทำอะไร แต่ว่าก็ยังทำไม่ได้นะคะ เหมือนเอ่อยืนนิ่งๆ คือห้อยหัวลง มีความคิดวิตกกังวลนะคะ ในหลายๆเรื่องนะคะ แต่ว่าอยากทำแต่ก็ยังทำไม่ได้ ด้วยอาจจะเป็นช่วงสถานการณ์ช่วงนี้ก็ได้นะคะ ในช่วงโควิด ก็ ก็มีส่วนด้วยนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูเรื่องงานนะคะ เรื่องการงานเนี่ย เอ่อ ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะ เอ่อ เหนื่อยนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการงาน มี มีอุปสรรค แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากนะคะ มีความอดทน เอ่อ ในเรื่องของการงานเนี่ย ในความคิดเนี่ย คุณเนี่ยอยากได้ ได้หลายๆอย่าง คือมีความคาดหวังเกี่ยวกับงานนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวกับงานนะคะ ซึ่ง เอ่อ มีไพ่ The Emperor นะคะ Emperor ก็คือเป็นไพ่ที่มีความอดทน คือนิ่ง นิ่งดูนะคะ เป็นไพ่ที่คุณอาจจะมีโอกาสนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ ก็เป็นได้นะคะ ในช่วง ช่วงนี้ แต่ว่าก่อนที่จะได้ขึ้นเนี่ย อืม ต้องใช้ความพยายามและความอดทนนิดนึงนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าก็ขอให้เป็นกำลังใจเนาะ เพราะว่า เอ่อ ด้วยสถานการณ์ต่างๆ ใน ใน ในสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย มันทำให้หลายๆอย่างอะขับเคลื่อนไปได้ยากนะคะ ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้การเงินค่ะ คุณจะเงินที่คุณจะได้คือเป็นการทำงาน งาน การทำงานเป็นทีมนะคะ เป็นการทำงานเป็นทีม ซึ่ง เอ่อ ในเรื่องของการเงินคุณ คุณก็ต้องมีใช้ความพยายามเพื่อที่จะเอาชนะใน ในช่วงสถานการณ์ คือคุณมีความตั้งมั่นและมุ่ง มุ่งมั่น แล้วก็มี มีความหวัง คือเขาเรียกอะไร มี มีความพยายามอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อที่จะทำงาน เอ่อ ให้ได้เงินตรงนี้มานะคะ ในเรื่องของการเงิน ถามว่าช่วงนี้อาจจะมี เอ่อ คนมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ดังนั้นอาจจะเป็น เอ่อ การบริจาคหรือการขอหยิบขอยืมนะคะ หรืออีกในทางกลับกันนะคะ คุณอาจจะ เอ่อ ได้รับเงินจาก ใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ ที่เอาเงินมาให้คุณนะคะ ในทางกลับกันนะคะ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะเกิดขึ้นก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ความรักของคุณใน ในครอบครัวสำหรับคนที่มี ที่มีครอบครัวหรือที่มีคู่นะคะ คุณอาจจะได้มีการเฉลิมฉลองเล็กๆนะคะ กับครอบครัวของคุณ แล้วก็คุณก็มีความคาดหวังนะคะ จะคาดหวังจากคนรักของคุณ แต่ว่าสิ่งที่คุณหวังอ่ะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หวังนะคะ แต่ว่าคุณ คุณมีความคิดอยู่ในใจนะคะ ส่วนความรักของคนโสดนะคะ คนโสดนี่อาจจะ ต้องรอไปก่อนนะคะ แต่ว่าก็จะมีคือความมีความคิดเนี่ย อยาก อยาก คืออยากจะไปปาร์ตี้ อยากจะไปฉลอง เฉลิมฉลองกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะมีความสุขอะไรเงี้ย แต่ว่า ช่วงนี้นะคะ มันอาจจะเป็นช่วงสถานการณ์ โควิดด้วย ก็มีส่วนทำให้คุณรู้สึกแบบ อึดอัดนิดนึงนะคะ ในเรื่องของอารมณ์นะคะ อันนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภ โชคลาภตอนนี้ เอ่อ ถ้าดูเนี่ย อาจจะยังไม่มีโชคลาภใดๆเข้ามา แต่ว่าถ้าคุณจะมีโชคลาภ เอ่อ สิ่ง คือคุณอาจจะมีโชคลาภจากบรรพบุรุษหรือคนที่ ที่ ที่สูญเสียไปแล้วอะค่ะ เนี่ย คุณอาจจะมีโชคลาภ แต่จะเป็นเลขอายุหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ โชคลาภที่คุณจะได้มา หรือไม่ก็โชคลาภจากการเดินทางนะคะ หรือว่าบุตรบริวารของคุณนะคะ นะคะ ซึ่งช่วงนี้คุณก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรกับโชคลาภเหมือนกันนะคะ โชคลาภ เพราะว่าคุณมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่ว่าคุณก็มีความหวังที่อยากจะได้นะคะ ก็ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ จากคน คนที่เสียชีวิตไปแล้ว เลขของ คืออาจจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ อาจจะนำโชคลาภมาให้คุณนะคะ ค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพก็ให้คุณระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของ เอ่อ การเดินทางกลางคืนนี้ค่ะ ในกลางคืนนะคะ ก็ในการยืนนานๆนะคะ ยืน หรือไม่ก็ในเรื่องของสายตานะคะ นิดนึง แต่ว่า เอ่อ ไพ่ ไพ่เก้าเหรียญขึ้นนะคะ ก็ถือว่าสุขภาพไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่แค่ให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของ ของสายตานิดนึง หรือว่าอาจจะนั่ง นั่งทำงานเป็นเวลานานๆ หรือยืนนะคะ บางท่านนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปขึ้น The Fool ก็คือว่าจริงๆเนี่ย คุณน่ะมีความรู้สึกว่าคุณน่ะอยากจะปลดปล่อย อยากจะมีชีวิตที่อิสระ อยากไปเที่ยว อยากไปสังสรรค์อะไรมากเลยตอนนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาสรุปให้นะคะ ก็คือไพ่ The Hanged เจ้าชะตานะคะ คือคุณน่ะ ตอนนี้คุณมีความคิด แต่ว่า เหมือนต้องอยู่นิ่งอ่ะ คือไพ่ The Hangman คือไพ่ห้อยหัว มีความคิดอยากจะทำอะไร แต่ว่าก็ยังทำไม่ได้นะคะ ยังทำไม่ได้ ก็คือมีความคิดเยอะแยะอยู่ใน อยู่ในหัว อยู่ในสมองในความคิดของคุณนะคะ เอ่อ ในเรื่องของงานก็อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง ในงานงานก็ค่อนข้างจะมีอุปสรรคนะคะ แต่ว่าคุณก็จะผ่านไปได้ด้วยความอดทนและความพยายามของคุณนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็คือการเงินที่จะได้มาก็คือเป็นการทำงานที่อาจจะเป็นงานทำงานเป็นทีมนะคะ ทำงานร่วมกัน ส่วนในเรื่องของความรักก็ เอ่อ จะมีการ เหมือนครอบครัวเล็กๆ ฉลองเฉลิมฉลองปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อคลายเครียดในสิ่ง สิ่งที่คุณมุ่งหวัง ก็อาจจะไม่ได้ดังหวัง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ต้องไปคาดหวังอะเนาะ อืม แล้วก็ส่วนโชคลาภก็คุณถ้าคุณมีโชคคุณอาจจะได้โชคจาก จากคนที่สูญเสียไปแล้วนะคะ ที่จะเอาโชคมาให้คุณนะ ลองขอท่านดูก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ให้ ให้ระวังเรื่องเวลากลางคืนอะไรเงี้ยเดินทางค่ะ ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม คือถ้าตรงไม่ตรงก็อย่าได้คิดไปใส่ใจมากนะคะ ก็คือดูดวงเพื่อ เพื่ออยู่เหนือดวงเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการ ในการดำเนินชีวิตนะคะ ไม่ได้เชื่อดวงทั้งหมด อะไรที่ดีก็เก็บไว้นะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ ก็อย่าไปคิดมากนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ